สวัสดีครับ วันนี้โรงงานทำบานประตู Chanel ครับ จะพาไปทำวงกบกลมแบบนี้นะครับ แต่ว่าจะเป็นไม้ประดู่นะครับผม วัดรอบผ่าครึ่งศูนย์กลางประมาณ หนึ่งเมตรครับ แต่อันนี้คือวัดรอบศูนย์กลางเก้าสิบเซนนะครับ เป็นไม้สักครับ แต่อีกวงหนึ่งที่จะทำให้ดูจะเป็นไม้ประดู่นะครับผม ติดตามรับชมเลยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ
เกี่ยวยิ่ง ยิ่งฟังไม่
วงรอบเมตรสิบนะครับผม ประกอบครับ เฮ้ย แลดเลย ทำร่องใส่กระจกนะครับ ก่อนหน้านี้โปกาวแล้วก็ขัดเรียบร้อยครับ ขัดขี้กาวแล้วก็ วิ่งลายครับผม ทำลายเสร็จทีก็มาทำร่องครับผม ทำร่องใส่กระจกนะครับ ก่อนหน้านี้ขัดแล้วก็วิ่งลายครับผม จะเป็นอันขั้นตอนที่เสร็จเรียบร้อยครับ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวไปติดกระจกเองนะครับ ไม้ประดู่ครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม วงกบกลมไม้ประดู่ของเรา ขนาด ผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรนะครับผม ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทครับ แต่ถ้าเป็นขนาดเล็กลงมานะครับผม อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท สนใจสั่งซื้อได้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ